เจ้าของสวนทุเรียนฉลองวันเกิดยิ่งใหญ่
เออ
นิมนต์พระมาเก้าสิบวัด
สู้ฉันได้ไหม
สู้ได้
<laughs>
ทำบุญมอบทุนการศึกษาแจกข้าวสาร
อืม
สามสิบตัน
โห
จุดประทัดเก้าหมื่นนัด
อืม
โปรยเงินแบบไม่ต้องคิด
อืม
หนึ่งล้านบาท
ปาด
ชาวบ้านกว่าประมาณ สามพัน คนร่วมยินดี
อืม อืม
อันนี้ birthday นะ
อืม
ไม่ใช่ฉลองปริญญานะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวานที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหกร้อย
อืม
ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
อืม
นายประยุทธ์พานทองเจ้าของสวนทุเรียนชื่อดัง ในอำเภอแกลงหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามกำนันตุ๊กจัดงาน
อืม
birthday วันเกิดยิ่งใหญ่ครบห้าสิบหกปีโดยมี
อืม
นายกันตพลสุขสงฆ์ในอำเภอแกลง
โอ้โห
นายพยุงเนนไพร
ฮะ
อดีตอธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลสูงสุดภาคสอง
อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาววิทยุเห็นภาพจังเลยค่ะ
อัยการ เออ
อ่า
และก็ยังมีใครบ้างนะ
ฮะ
มีผู้นำท้องถิ่น
อืม
มีเห็นไหมนี่
อืม
มีอดีตอธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลสูงสุดสูงสุดภาคสอง
ไม่แย่งเว้าไม่แย่งเว้า
อัยการอาวุโสผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านในพื้นที่กว่าประมาณ
อืม อืม
สามพัน คนเข้าร่วมแสดงความยินดี
อืม ฮะ
ภายในงานมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่จำนวนสองร้อยทุน
ฮะ
และมอบข้าวสารจำนวนสามสิบตัน
ฮะ
พร้อมเงินสดให้กับประชาชนในพื้นที่อีกสามตำบล
ฮะ
ประกอบไปด้วยตำบลพังราชตำบลกองดินและตำบลคลองปูนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
อืม
ต่อมานายประยุทธ์ได้ประกาศให้ชาวบ้านที่มาร่วมงาน
อืม
นะประมาณ สามพัน คนนะพี่น้อง
ค่ะ
ปาดไป ไปงานหมอลำบางงานกับบ่หลายเป็นนี่
จ้า
เพราะว่ามีการจุดประทัดทั้งหมด
อืม
เก้าจุด
อ่า
แถวละ หนึ่งพัน นัดเออ หนึ่งหมื่น นัด
ค่ะ
รวมเป็นประทัดทั้งหมด เก้าหมื่น นัด
ค่ะ
ซึ่งนะที่หางประทัดมีเงินบรรจุไว้ในในลูกโป่ง จำนวนเก้าจุด
อืม ค่ะ
รวมเป็นเงินหนึ่งล้านบาท
ค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยธนบัตรใบละยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทห้าร้อยบาทและ หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ท่ามกลางชาวบ้านที่รอเก็บเงินโดยใช้เวลาประมาณสิบนาที
ค่ะ
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จัดสองวันติดต่อกัน คือสิบเก้ากับยี่สิบ
ค่ะ
ได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนหกร้อยสิบเก้ารูป
อื
จากเก้าสิบวัดในเขตอำเภอแกลงมาร่วมฉันเพล
ม ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนงานแจกทานยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกเจ็ด
ค่ะ
นายประยุทธ์เปิดเผยว่าอยากทดแทนคุณแผ่นดิน
ค่ะ
และสืบเนื่องมาจากการมีชีวิตที่ยากลำบากแสนสาหัส
อืม อืม
ตั้งแต่ตอนเด็กๆได้ฝ่าฟันอุปสรรคจนผ่านพ้นชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ก็ต้องการแบ่งปัน
อืม
เปิดเผยก่อนหน้านี้ทำบุญครั้งแรก สามสิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นมีเงินไม่มากนะ
ค่ะ
สามสิบ ปีที่แล้วทำบุญแค่ สี่พันเคยลำบากมามาก
ค่ะ
พอมาถึงปีนี้อายุ
อืม
ห้าสิบหก ปีเต็มบริบูรณ์ ก็เลยทำบุญเยอะหน่อย
ค่ะ
หมดเงินไปหลายล้านบาท
ป๊าดแล้วแกแจกนะ
อืม
หนึ่งตันเท่ากับหนึ่งพันโลถูกไหม
เออ
สามสิบตัน
เออ
สามสิบตัน คูณพัน สามหมื่นโล แล้วกระสอบข้าวที่แกแจกนะแม่เพนดูตามภาพแล้วมีแต่สอบละห้าโลสิบโลนะ
เออ เออ เยอะเยอะ
อ๋อ
สรุปทั้งข้าว
จ้า
ทั้งเงิน
สุดยอดเลยค่ะ
อาหารการกินด้วยนะ
ค่ะเอ๊ะแต่แต่ดูภาพเนี่ยเป็นพ่อเขาหรือเปล่าที่เอ่อคุณตาที่ผมขาวๆอะค่ะดูดี
กินฟรี โอ้อันนั้น อันนั้นเป็นพ่อของ
น่าน่าน่าจะเป็นพ่อของเจ้าของวันเกิด
ของไอ้กำนันตุ๊ก
อืม
เอออันนั้นเป็นพ่อเขา
ค่ะ
กำนันตุ๊กเพิ่งจะห้าสิบหกปี
อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อจ้า
เออ
สุดยอดเลยค่ะ
เธอ เธอจัดหรือยังห้าสิบหกนี่
แม่เพนห้าสิบหกก่อนตอนนี้ห้าห้าห้าอยู่
จะจัดไหมนี่จะจัดไหม
จัด